สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Nomstead นะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกม NFT Play to Earn ที่เราจะใช้ชีวิตแบบ Slow Life หรือ Farmer นั่นเอง ซึ่งตัวเกมนะครับจะเริ่มเล่นยังไงครับ เริ่มแรกนะครับเราจะต้องทำการสมัคร ID อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่ง quest เนี่ยเราสามารถทำตาม NPC ที่มีให้นะครับ ก็นี่นะครับกดตรงนี้ได้เลย อันนี้กดมาแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าตานี้ ก็ให้คุยก่อนนะครับว่า ภารกิจที่เรารับมาคืออะไร อันนี้รับมาแล้วนะครับ เห็นไหม นี่เดี๋ยวเขาก็จะบอกมา ก็ให้ไปหา tomato อะไรมะเขือเทศ เขาบอกให้ไปหามะเขือเทศ อันนี้เราก็จะออกไปก่อนเพื่อไปหามะเขือเทศ ที่ map ใหญ่นะ จะสังเกตหัวใจด้านบนนะครับ ตัวพลังเนี่ยก็คือเป็นค่าพลังนะครับ ที่เราสามารถใช้ในการทำงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บไม้ หรือว่าจะเป็นการเก็บผลไม้ต่างๆครับ ซึ่งก็จะใช้พลังชีวิตนะ เราก็จะได้ตัวเหรียญทองกลับมาครับ หลังจากที่เราเนี่ย ทำการเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งเจ้าเหรียญโกเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะมีคุณค่านะครับเพราะสามารถแลกเปลี่ยนได้ ทีนี้ครับพอเราเห็น map อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็มาหากันนะ ซึ่ง map เหล่านี้ครับเราสามารถทำการฟาร์มได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีตัวเหรียญด้วย ซึ่ง map พวกนี้ครับเป็น land นะ คือถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยจับจองอยู่เราก็จะไม่สามารถ เข้าไปได้นะครับเข้าได้นะครับ แต่ว่า เราก็ต้องดูครับว่าในแต่ละจุดเนี่ย มันเป็นของใครนะ เราก็ต้องหาที่ว่างเพื่อไปสร้างหมู่บ้านของเราเองนะ อยู่ตรงไหนวะลองเข้าไปตรงนี้ดูก่อน นี้เราก็แวะมาสวนของคนอื่นนะครับ ซึ่งยังเก็บไม่ได้นะครับ เมล็ดพันธุ์ยังไม่เติบโตนะ ปะโถ เซ็งเลย แต่ว่ามันจะมีหน้าเวอร์ไวตรงนี้นะครับ เป็นหน้าแชทที่เราสามารถคุยเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าได้ แล้วก็ในส่วน NPC ครับมีอะไรบ้างครับ เราก็มาดูจากตรงนี้ได้เลยครับ อย่าง NPC นะครับก็จะมีคุกนะครับเป็นอาหารเนี่ยเขาก็จะบอก อายุของเขาเนี่ย40 ปีนะครับ แล้วก็นี้เนี่ย ลิลลี่เนี่ยจะเป็นชาวนานะครับ แล้วก็มีช่างไม้ คือเมื่อเรา level up นะครับ มันจะปลดล็อก ตามความสามารถที่เราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้เหมือนเขาสอนนั่นแหละ แล้วในส่วนอื่นล่ะ ก็จะมีในส่วนของหน้าแรกนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะมีตลาดมีคู่มือ ซึ่งเราสามารถทำการศึกษานะครับ คู่มือเหล่านี้เนี่ยในการปลูกได้นะครับ อย่างเช่นดอกไม้เนี่ยจะใช้เวลา 4 ชั่วโมงครับ แล้วอย่างมะเขือเทศนะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ที่จะใช้ในการปลูกเพาะปลูกนะ แล้วก็การทำอาหารนะครับ ก็จะใช้แต้มนะครับ แล้วก็ใช้คะแนนใช้คะแนน เราก็สามารถดูได้นะครับว่าเฮ้ยอย่างนี้นะครับ กินเฟรนช์ฟรายฟื้นฟูพลังงาน 6 คะแนน คือการฟื้นฟูพลังงานก็คือหัวใจพวกนั้นนะครับ ก็สามารถฟื้นกลับมาได้ครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้นะครับ เราก็ต้องหาวัตถุดิบเนี่ยมาทำการแปรรูปนะ แล้วก็จะมีเรื่องของรายการประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการซื้อได้ สิ่งของเหล่านี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว NPC นะครับ นี่เลยเราก็ดูจากตรงนี้ได้ เดี๋ยวจะมีรายการเพิ่มเติมต่างๆครับ ในส่วนของตลาดนะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างนี้นะครับมะเขือเทศเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 0.01 นะ มีอยู่ 1,000 รายการนะครับ ถ้าเราต้องการเนี่ยเราก็กดเลย ในระหว่างรอโหลดนะครับ เราก็มาดูส่วนของกล่องกันดีกว่าครับ กล่องนี้เนี่ยเราสามารถทำการซื้อได้นะครับ กล่องเหล่านี้นะก็จะมีไอเทม เป็นที่ดินนะครับ เริ่มตั้งแต่ ราคาอยู่ที่ 30 เหรียญนะ โอกาสที่จะเป็นทุ่งหญ้า 80% โอกาสที่เป็นป่าเล็กนะครับ 20% นะ วีซ่าเนี่ยถาวรนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยซื้อแล้วจะได้ถาวรนะครับ อันนี้จะเป็น ทุ่งหญ้านะครับ บวก 1 แห่ง แล้วก็ที่ดินหายากบวก 1 แห่ง โอกาส 80 แล้วก็โอกาสอยู่ที่ 20 นะครับ ก็ถือว่าแหลมไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีทุนเยอะหน่อยก็จัดอันนี้นะครับ อันนี้เต็มแล้ว อันนี้ยังไม่เต็มนะครับ อันนี้ก็เกือบเต็มแล้วนะ โอเคครับ ทีนี้นะครับ พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็กดคลิกนะครับ เพื่อดูรายละเอียดตรงนี้ได้ เราก็คลิกที่ตัวกล่องเนี่ยมันจะขึ้นมาครับ เราก็สามารถกดซื้อได้เลยครับเราซื้อไปสัก 10 ลูกแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องเพิ่มอ๋อจำนวนตรงนี้เหรอก็ใส่ไปสัก 5 แล้วกัน5การซื้อของคุณถูกเพิ่มไปในคลังสินค้าแล้ว โอเค ถูกเพิ่มไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทีนี้เราก็กดกลับไปคุยกับเชฟได้เลยครับ พอเรากลับมาแล้วใช่ไหมเราก็มาคุยได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งมันอาจจะโหลดช้านิดนึงนะ ในบางจังหวะ ในระหว่างที่เรารอให้มันขึ้นนะ เราก็มาดู white paper กันดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับ ในส่วนของ white paper นะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ ในการท่องป่าต่างๆครับ ตัวเกมนี้นะครับ มันก็จะมีการสอนเนี่ยคร่าวๆจริงๆ เราก็ดูในนั้นแล้วเนาะ แต่ว่านี้เราก็สามารถมาดูได้ครับ เมื่อเราอัพเลเวล2นะครับ เราก็จะเข้าสู่ ในส่วนของป่านะ ก็คือเรามาทำฟาร์มนะครับกับ ลิลลี่ มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบนี้ โอเค กว่าจะขึ้นได้นะ โหกัส แม่ เราก็มาดูในส่วนของ X กันนะครับ ในส่วนของ X เนี่ย ทวิตเนี่ยเขามีการลงข่าวสารนะครับ อัปเดตถึงตัวเกมต่างๆนะครับ เราก็สามารถเข้ามาเพื่อดูได้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นผ่าน iPad ได้ด้วยนะครับ โอ้โห นี่เปิดเพลง Stardew Valley นะครับ ให้แบบ feel ประมาณว่า เฮ้ย ฟาร์มเพลินๆนะครับ เล่นผ่าน iPad ได้ โอ้โห แบบ feel แบบฟินๆนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะตัวเกมนี้ แล้วก็พอเราคุยเสร็จแล้วนะครับ เรากดไปครับ ในระหว่างที่รอครับ เราก็สลับมาดู white paper กันต่อนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา นะครับ มีการ craft ของนะครับ เราสามารถนำ item นะครับ ที่เราทำการ craft เสร็จแล้วเนี่ย ก็นำมาวางได้บนพื้นที่ land ของเรานะครับ ก็วางเสร็จแล้วเนี่ยก็ปลูกพืชปลูกผักได้หมดเลย ส่วน Energy นะครับ เราก็ต้องหาอาหารเนี่ย เพื่อทำการกินนะครับ ปลูกไปแล้วก็กินไป แล้วก็เราสามารถนำไปขายได้นะครับ เมื่อเราทำการขายนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ 1 ตำบลผลิตภัณฑ์ให้กับเหล่า ผู้คนนะครับ ก็จะทำให้สามารถ หารายได้จากตรงนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าตัวเกมนี้เนี่ยก็โอเคอยู่นะ มีระบบต่างๆ คือมันเป็นเกมที่ค่อนข้างอาจต้องใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างสูงครับ มี quest daily รายวันนะครับ เพื่อหาเหรียญทั้งเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองนะ ก็ เมื่อกี้พอแปลเป็นไทยมันคุยไม่ได้นะครับ ก็คุยกับกัสแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ โหพี่กัสครับ คุยช้าจริงๆ ปั๊บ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  คุณดีมากเลยนะ เดี๋ยวฉันจะสอนอาหาร start นะครับ start เพื่อ up level เราต้องการ up level start test มา นี่นะครับ ก็จะมี tomato โอเค เรียบร้อยแล้วกดได้เลยนะ ต้องเป็นหญ้านะครับ จะได้ 0.01 นี่นะครับ มันก็มีให้เราเนี่ยสามารถทำตามภารกิจได้ มี shop นะ ก็มาดูตรงนี้ได้เลยครับผม โอเค ก็ ดูอันต่อไปนะครับ มีอะไรบ้าง ก็ต่อไปก็ tomato นะครับ tomato เนี่ย ถ้าเราต้องการทำไงครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ตลาดครับ แล้วก็หามันฝรั่งครับ กดปั๊บ ปิดไปก่อน ก็นั่นแหละครับ ในระหว่างที่รอเราก็มาดูในส่วนของการตัดไม้นะครับ อันนี้ก็ เป็นที่เหลือครับ เราก็สามารถที่จะทำการเล่นนะครับ แล้วก็ฟาร์มเก็บไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้สร้างนะครับ ถือว่าเกมนี้เนี่ยมีการวางแผนแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบแล้วก็อยากเล่นเกมนี้ครับ ก็สามารถ จัดกันได้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการหา gold หาทองไปเรื่อยๆครับ อันนี้เราได้เงินใช่ไหมเราก็มาหา tomato นะครับ เราก็กดซื้อแค่1รอสักครู่หนึ่งครับ ก็ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย ก็เหมือนเดิมครับ เราก็กดกลับไปที่กัสเราก็ทำวนๆงี้นะครับ จนเลเวลเราเนี่ยเพิ่มขึ้นครับ พอเราเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะไปภารกิจต่อไปได้ครับ ซึ่งภารกิจเราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลย การขายสินค้าก็เช่นกันนะครับ เมื่อเราเนี่ยทำการซื้อ land แล้วก็ตั้งขายเนี่ย เราก็มาขายใน ที่นี่ได้เลยที่ตลาด market นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีหีบนะ ก็ อาจจะกำลังโหลดใช้เวลาสักครู่หนึ่งอันนี้ก็โหลดไปเรื่อยๆครับ พอเต็มปุ๊บมันก็มาละ นี่นะครับก็มีคน ซื้อมาขายด้วยนะเนี่ย <laughs> การบริจาคนะครับ เพิ่มอาณาจักร อันนี้คือใครที่แบบอยากบริจาคอาณาจักรนะครับ ให้กับ คนอื่นนะครับ ก็สามารถกดแล้วก็มาทิ้งเอาไว้ในนี้ได้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมนี้ถ้าเกิดใครนะครับ ชื่นชอบแล้วก็อยากจะเป็น farmer ที่แท้จริงนะครับ ก็ลองมาเล่นได้มีการสอนหมดเลยนะสำหรับคู่มือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ขายของนะครับในตลาดเนี่ยก็ต้องมีกล่องตัวนี้ครับ ส่วนคู่มือการปลูกคู่มือการทำอาหารเครื่องประดิษฐ์ แล้วก็รายการนะครับ ก็มีบอกทั้งหมดเลยครับ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือการทำอาหารนะ ประมาณนี้ครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ